ผมจะแบ่งไดรฟ์ C เป็น 250 จิกนะครับตอนนี้เป็นการเลือกภาษาครับ Next ไปนะครับ Install แล้วเครื่องก็จะถามว่าคุณมีรหัสไหมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะ ก็เราก็ตอบว่าไม่มีครับ I don't have product key นะฮะตัวนี้ปุ๊บไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็ accept ยอมรับเงื่อนไขเรื่องของลิขสิทธิ์ครับตัวนี้ ตัวบนนี้นะครับอัปเดตหมายความว่าถ้าเราลง Windows 10 ไว้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดเป็น Windows 11 ได้นะครับ หรือ เรามาเลือก Custom นะครับ อันนี้มันเป็น 600 จิกแต่จริงๆแล้วฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กของเครื่องคอมแต่ละเครื่องมันจะไม่เท่ากัน ผมจะลองแบ่งเป็น2ไดรฟ์นะครับ โดยมาที่ New ครับปุ๊บนะ ไดรฟ์แรกตัวเนี้ยนะผมลบ 3 ตัวหน้านี้ออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมใส่ 250 ก็มา2เนาะ250 แล้วก็ 0 อีก 3 ตัวหมายความว่าไดรฟ์ C เนี่ยผมจะเอาไว้ที่ 250 จิกนะครับ แล้วก็กด apply ปุ๊บ ที่เหลือให้มันเป็นไดรฟ์ D ครับ มันก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่พวกนี้เราไม่ต้องสนใจพวกนี้เป็น boot sector ครับนะครับ เราก็ format partition ที่3เนี่ยเป็นไดรฟ์ C ครับ format เลยครับปุ๊บ แล้วก็ ทีนี้เราก็มาสร้าง partition อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไดรฟ์ D ครับ new นะครับ apply นะครับ พอ apply เสร็จก็ format ครับ แสดงว่าตอนนี้เราจะได้ไดรฟ์ C อยู่ 244 จิกและก็ไดรฟ์ D อยู่ 355 หรือ 56 จิกประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ format นะครับ format ทั้ง2ไดรฟ์ครับ ทั้งไดรฟ์ C ไดรฟ์ D แต่ ตัว partition ที่ 1 กับ 2 เนี่ยไม่ต้องไป format ครับ เพราะพวกนี้มันเป็น boot sector ครับ เมื่อ format partition ที่ 3 แล้วก็กด next ครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการ copy ไฟล์ข้อมูลนะครับ ลงในไดรฟ์ C นะครับไดรฟ์ D เราก็เอาไว้เก็บงานเก็บอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ช่วงนี้ก็รอนิดหนึ่งครับ ครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็ <coughs> ต้องรอครับว่า ทาง ตัวโปรแกรมนะครับกำลัง Copy ข้อมูลลง ใน ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นการจำลอง มันจะเป็นไฟล์เป็นก้อนนะครับ การใช้ VMware แต่ว่าถ้าเราลงในโน้ตบุ๊กหรือว่า PC อย่างเงี้ยมันก็จะลงในฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ ครับพอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็เขาก็จะให้เลือกภาษาเราก็เลือกเป็น United ไว้ก่อนเนาะ ค่ะตามนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเลือกภาษาไทยตอนหลังนะครับ ตอบ yes นะครับ มีไทยไหมดูมีไทยไหมครับ C S T นั้นก็เลือกไทยแลนด์ก็ได้ครับปั๊บมาตอบ yes ครับ ก็ เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาไม่นะตัวนี้คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเราก็เลือก เป็น US ไปก่อนนะครับ ค่อยมาเพิ่มตอบ yes นะครับ ตัวนี้ skip ไปเลยครับ เป็นการเลือกคีย์บอร์ด เสริมนะครับ Checking for update อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รอครับ หรือเป็นแบบ ในโรงเรียนอะไรพวกนี้นะแล้วก็ เป็น personal นะเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการศึกษานะไอ้ข้างล่างแล้วก็กด next ครับ เมื่อกี้เราเลือกเป็น personal user นะ ตัวนี้เรา ไม่ต้องต่อเน็ตนะครับ เดี๋ยวขอปิดเน็ตก่อนนะ คือเวลาลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปต่อเน็ตครับ <coughs> เราก็ปิดระบบอินเทอร์เน็ตไปก่อนครับ ถ้างั้นมันจะให้เราใส่ ถ้าเราไม่ต่อเน็ตเนี่ย มันก็จะให้เราตั้งชื่อเลยครับ ตั้งชื่อหมายถึงตั้งชื่อเครื่องนะสมมติว่าเรา ตั้งว่า admin อย่างนี้เนาะอันนี้คือชื่อเครื่องนะ ชื่อเครื่องคอมนะครับ password ก็ไม่ต้องใส่ครับ ก็กด next ไปเลยครับ ตัวนี้เป็นการเลือก เอาค่า default ไปก่อนนะครับ กด next ครับ accept ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็เครื่องก็จะทำการ reboot นะครับ แล้วก็ขึ้นมา เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้ การติดตั้ง Windows 11 นะครับ มีขั้นตอนประมาณเท่านี้ครับ ตัวนี้ก็รอเพื่อที่จะให้ระบบมันกำลัง test ว่า test ในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นะครับ กับฮาร์ดแวร์ให้มันตรงกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็มันก็จะขึ้นมาแล้วครับอันนี้คือแอป อันนี้คือหน้าตาของ Windows 11 นะครับก็จะมีแอปตัวนี้ อันนี้มี ก็ถือว่า เราลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปเซตค่าตั้งค่าธรรมดาครับ ก็การลง Windows 11 นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เข้าใช้งานใช้อะไรเราก็ลงโปรแกรมเสริมเข้าไป โปรแกรมเสริมจะมีอะไรบ้างก็